สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแม่หมอมาแล้วนะจ๊ะแม่หมอนกฮูกนะคะ ช่อง Incredible Tarot 65 นั่นเองนะคะ รออยู่ไหม วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดไพ่เช่นเคยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ เดือนพฤศจิกายน หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกาถึง 21 ธันวานั่นเองนะคะ ดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปในแฟนเพจนะคะ Incredible_Tarot 65 ตาม description ด้านล่างนะคะ สามารถเข้าไปเช็คเวลาตกฟาก จะอยู่ลัคนาราศีธนูนะคะ เพราะว่าจริงๆทุกคนเนี่ยทางเพจของเราหรือว่าทางตัวนกเองเนี่ยไม่ได้ยึดว่าจะต้องเกิดในช่วง วันเวลาในเดือนธันวาเท่านั้น แต่ว่ามันจะเป็นเวลาตกฟากของแต่ละคนมันจะโอเคกว่าก็ให้เข้าไปดูนะคะในนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่ที่นกเปิดวันนี้จะเป็น ทั่วไปของลัคนาธนูนะคะ ทีนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนหรือว่าอาจจะตรงแค่ใคร บางคนเท่านั้น ถ้าจะให้ชัวร์นะคะ ก็แนะนำว่ามาดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ครู 299 บาทขาดตัวนะจ๊ะ 30 นาทีหรือว่าถามจนกว่าคุณจะเคลียร์กันไปเลยนะคะ 299 บาทเท่านั้น โอเค วันนี้ที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนเรื่องความรักของคนที่เป็นโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยเนาะ ไม่ให้เสียเวลา ขอเปิดไพ่เป็นตัวแทนชาวธนูนะคะ ในส่วนของคนโสดก่อนเลยแล้วกันเดือนพฤศจิกายนนี้ คนโสดชาวธนูเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะ คนโสดนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ว้าว สองถ้วย คนโสด มือสั่น สองถ้วย The High Priestess มาขัดใจแม่จริงๆ และไพ่ Queen of Pentacles นะคะ มาดูกันสิ สำหรับคนโสดนะคะ เอาจริงๆอ่ะเดือนธันวาเนี่ยมันจะมีคนที่เรารู้สึกพออกพอใจ รู้สึกว่าเห็นแล้วถูกจริตมากๆ ผู้ชายคนนี้เขาเข้ามาเหมือนว่ามีของขวัญของฝากมาให้เราด้วย แต่ นิดนึงอ่ะมันติดนิดนึงตรง The High Priestess เนี่ย ความรักของคุณครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ยังเปิดเผยไม่ได้ ถามว่าเป็นรักซ้อนได้ไหม มันอาจจะเป็นลักษณะของ ไม่ซ้อนแต่จะบอกยังไงอะถูกใจแต่ยังไม่อยากเปิดเผยให้ใครรู้ เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความที่ไม่คุณก็เขาอะยังมีความเห็นที่ยังต่างกันอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นแล้วอะมันถูกอกถูกใจแหละ first impression อะแน่นอนอยู่แล้ว ทีนี้ว่า คนที่เข้ามามันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอะเป็น ควีนของเขา คือเขาจะเข้ามาทรีตคุณดีมาก จะเข้ามาหาคุณในรูปแบบของแบบ คือแคร์เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะแคร์คุณระดับหนึ่ง เป็นผู้ชายที่อาจจะบอกว่า มีความก้าวหน้าทางด้านการเงินนะคะ สามารถทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าหญิงของเขาได้เลยนะ ถ้าคนโสดนะ แต่อย่างที่บอกคือความรักครั้งนี้มันอาจจะยังเปิดเผยอะไรไม่ได้มากนัก อาจจะต้องแบบคบกันแอบๆไปก่อน ถ้าจะได้คบนะคะ คบกันแอบแบบเนี้ยไปก่อน ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อสาธารณชนได้นะคะ หรือนะ ถ้า คุณหรือเขา อาจจะเคยเป็นแม่ม่ายมาก่อน พ่อม่ายมาก่อนได้นะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ไม่แม่ม่ายก็พ่อม่าย แต่ว่าเขามาดีนะคะ ก็ให้ดูใจกันไปก่อนสำหรับคนโสดนะคะ คือไพ่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ชาวโสดของชาวธนู ทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คบกันมาสักพักและยังไม่ say yes หรือ say no หรือว่าบอกว่าเราเป็นอะไรกัน มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง 2เหรียญนะคะ ควีนถือดาบนะคะ Knight of Cups และไพ่ คิงถือถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันก็ยังเป็นไปแบบ ไปไปกลับกลับมันเหมือนว่ายัง <laughs> ไม่ลงหลักปักฐานกับใครยังไงเลยอ่ะ มันมีใครบางคนที่ มี ใครอีกคน พยายามที่จะ ทำให้คนสองคน ไปด้วยกันได้ คือ นัยยะที่นกหมายถึงนะจะมีหมายความว่า ตัวคุณเองก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ตัวคุณเองชาวธนู คุณกำลังสับรางอะไรอยู่หรือเปล่า จะ เขาเรียกอะไรนะ จับปลาสองมือ ไม่สามารถปล่อยใครได้เลย คนนี้ก็ชอบ คนนั้นก็ใช่ พยายามที่จะหมุนซ้ายหมุนขวา สับรางยังไงก็ได้ไม่ให้ชนกัน แล้ว ระวังนะคะ จะมีอีกหนึ่งคทาชายเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขาอาจจะแบบค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในความสัมพันธ์อีกคนนึงก็ได้ ถ้าคุณมีแค่หนึ่ง จะมีบุคคลที่สองเข้ามา แต่ว่าคนนี้เขาจะมาเนียนๆ คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly มันก็เลยทำให้คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะง่าย แต่ว่าเขาจะไม่กระโตกกระตากเข้ามา ทีนี้คุณเองนี่แหละจะตกอยู่ในที่นั่งลำบาก นกจะไม่มองว่าเป็นแฟนของคุณที่ไม่ชัดเจนนะ นกว่าน่าจะเป็นตัวคุณชาวธนูมากกว่าที่ ตกอยู่ในสถานการณ์ คือเขาเรียกอะไรนะ จะจับใครสักคนก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้สับรางไปก่อน อันนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ยังไงให้พ้นเดือนพฤศจิกาไป แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นยังไง แต่ช่วงนี้สับรางให้ดีนะจ๊ะ ชาวธนู ทีนี้มาดูกันบ้างว่าถ้าคนที่มีคู่แล้ว มีแฟนแล้ว เธอกับฉันเราเป็นแฟนกัน อุ๊ย ปลิว ขออภัยไปไกลเหลือเกิน เธอกับฉันเราเป็นแฟนกัน ความรักชัดเจนนะคะ เดือนพฤศจิกายน จะมีอะไร ให้น่าตื่นเต้นเร้าใจไหมนะ เดือนพฤศจิกายนขอดูไพ่คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณชาวธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ 1ถ้วย The World Wow Page of Cups ค่ะ โอ้โห ร้องโอ้โห นี่เหมือนคนเล่นไพ่นะเวลาบอก เสียงโอ้โห นี่แบบมันดีใจมาก มันดีต่อใจแม่มาก ไพ่นะคะ คือดีใจด้วยสำหรับคนที่เป็น มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนคนที่รักล้นใจอะทำอะไรมันก็ดูแฮปปี้ดูดีไปหมดเลย ถ้านะคะ คุณผ่านสถานการณ์อะไรที่คุณลุยกันมา ที่ผ่านมาไม่ว่าคุณลุยอะไรมาด้วยกัน มันจะจบลงไป แล้วมันกำลังจะเริ่มต้นสิ่งดี เริ่มต้นใหม่ๆ ด้วยความที่ ถ้าคุณสองคนอาจจะมีปัญหากันมาก่อน ปัญหานั้นจะจบคลี่คลาย happy ending นะคะ ดีใจอะดีใจแทนชาวธนู <laughs> แล้วก็ ความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกำลัง เริ่ม เห็นอกเห็นใจมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะไพ่ Page of Cup แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ Ace of Cup คือ1ถ้วย ความรักล้นใจตอนนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากได้อะไรก็ขอให้บอกนะคะ อาจจะมีการได้ของขวัญของฝากหรือว่าของถูกใจจากคู่ของคุณก็ได้นะคะ ชาวธนูโหยแฮปปี้ดีใจด้วยจริงๆนะสำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้ว เดือนพฤศจิกายนความรักของคุณเริ่มไปในทิศทางที่ดีแล้วนะคะ ก็ยินดีด้วย เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะคะสำหรับคนโสดคนมีคู่แล้วก็คนที่สถานะไม่ชัดเจนไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณมีความสุขมากๆ และถ้าหากใครที่อยากสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ inbox มาได้เลยนะคะ ตอนนี้นกไม่ได้ให้จองหน้าเพจแล้วนะ เพราะว่าเพจนกมีปัญหามันจองแล้วมันไม่เตือนให้ แล้วยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนๆโทรมาได้นะคะ หรือจะแอดจาก ไลน์ด้านล่างก็ได้ เดี๋ยวนกขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรศัพท์ให้สำหรับคนที่ต้องการดูดวงนะคะ 095-964-2465 นะคะ นัดแล้วก็ ดูกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับชาวธนู วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ